0009 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลย ของแท้ต้องที่ทีวีไดเรก
จัดเต็มทุกโมเมนต์ ห้ามพลาด Y Entertain Award 2025 Presented by Jisoo Life Blooming to Fly เบ่งบานและโบยบิน งานที่รวบรวมรางวัลที่สุดแห่งปี 13 สาขา ติดตามชมภาพบรรยากาศงานประกาศรางวัล Y Entertain Award 2025 และการแสดงสุดพิเศษจากเหล่าศิลปินมากมาย 23 กันยายนนี้ผ่านทางช่อง 9 กด 30 ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป สนับสนุนโดย
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนาน ต้านกลิ่นอับ4 เท่า ดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำ
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง
ยาสีฟันเทพไทยเซนซิทีฟช่วยลดการเสียวฟัน
กยกันยุง มั่นใจกย15
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
SME D Bank ธนาคารของรัฐเพื่อ SME ไทย ติดต่อ call center 1357
ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
ดูข่าวดีๆนะครับไปส่งเสริมเรื่องของสภาพจิตใจและก็ร่างกายครับ ส่งเสริมพุทธศาสนาไปเรียนรู้ไปด้วยนะครับโดยคุณกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยานี่เองครับมุ่งพัฒนาสวนนะครับเพื่อเป็นอาณาจักรแห่งการเรียนรู้ ประกอบด้วยครับ5ด้านด้วยกันสวนพฤกษศาสตร์อย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับสวนสัตว์ปั้นปูนปั้น ศิลปวัฒนธรรมอาหารไทยและก็พระพุทธศาสนาเพื่อให้เด็กและเยาวชนนะครับเรียนรู้ เรื่องขององค์ความรู้ศิลปวัฒนธรรมแล้วก็พระพุทธศาสนาไปพร้อมกันครับท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับในด้านพระพุทธศาสนาได้มีการจัดสร้างองค์แทนพระพุทธเจ้าจากหลายประเทศครับ5องค์ด้วยกันครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมพระศรีอัตยเมตไตรวัดพงอึงซาจากเกาหลีใต้ครับพระสังกัจจายพระพุทธรูปเลจูนเซจาจากพม่าแล้วก็นะครับพระพุทธรูปไดบุสึจากญี่ปุ่นครับให้เด็กได้เรียนรู้นะครับเยาวชนต่างๆนะครับชื่นชอบแน่เลยเติบโตมาจะเกิดความรักและงดงามในพุทธศาสนาจากทั่วโลกที่เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วครับจะมีการก่อสร้างเพิ่มอีก10
โอ้ใหญ่โตมาก โอ้โห
องค์11 องค์ครับเสร็จแล้ว3 องค์นะพระพุทธรูปดอเนนมาแล้วก็โจไวสากยมุนีและก็พุทธรูปแห่งบามียันนะครับจะทยอยเปิดให้พี่น้องประชาชน
โอ้ย
ท่านตั้งเป้านะครับคุณโต้งบอกว่าสวนแห่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมแล้วก็ศูนย์เรียนรู้พระพุทธศาสนาระดับนานาชาติเพื่อปลูกฝังเยาวชนแล้วก็เด็กตามคำสอนของพระพุทธองค์เพราะฉะนั้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีงามนะครับนี่นะ
โอ้ย
สายบุญสายบุญครับไปได้เลย
โอ้ยเด็กๆก็ดูสนใจมากเลยนะคะเอามาบอกบุญกันอีกอย่างหนึ่งค่ะไม่ต้องใช้เงินใช้ทองเลยค่ะรู้ไหมคะวันที่3เดือนหน้านี้คือวันอะไรก็เป็นวันบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ทำอะไรครับ โอ้สำคัญสำคัญนะ
ถือว่าเป็นวันสเต็มเซลล์ใช่เป็นวันบริจาคสเต็มเซลล์นะคะเราก็ต้องไปบริจาคกันค่ะแล้วก็ไม่ได้บริจาคเฉยๆค่ะวันผู้บริจาคสเต็มเซลล์โลก3กันยายนนะคะเป็นวันเสาร์เพราะฉะนั้นถ้าไปบริจาคก็จะได้รับเสื้อน่ารักน่ารักด้วยนะคะ
ครับ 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 อ่า
Hope Hero ค่ะก็คือการรณรงค์กันเพื่อที่จะให้คุณเป็นฮีโร่ได้ในเดือนกันยายนนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่จะไปบริจาคด้วยก็ถือว่าเป็นกุศลอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
อื มครับ เออนี่นะ อื มครับ อ่า
บริจาคได้ที่ไหนบ้างค่ะศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติก็มีหลายที่ค่ะที่สถานีกาชาด11วิเศษนิยมบางแคนะคะและภาคบริการโลหิต8 แห่งได้แก่ชลบุรีราชบุรีนครราชสีมาขอนแก่นนครสวรรค์พิษณุโลกเชียงใหม่
อื มครับ อ่า อ
และสงขลาค่ะสำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตและลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครบริจาคสเต็มเซลล์จะได้รับนี่เลยค่ะที่คุณสุวิทย์ถืออยู่นะคะ
ืมครับ อืมครับอ่า
ก็คือเสื้อ Hope Hero ค่ะเป็นที่ระลึกแทนคำขอบคุณกันไปนะคะเพราะว่า
อ่าครับ โอ้สวยไหม
ถือว่าเป็นบุญกุศลเนี่ยค่ะ Hope Hero
อ่า ครับ
World Marrow
โอ้สวยสวย
นี่เห็นไหม Donor Day 2025
เท่เท่เท่ ครับ
ใส่สบายใส่แล้วก็คนืเขารู้โลกรู้เลยค่ะมองมาจาก Google Earth นี่รู้เลยว่าคุณคือผู้บริจาคสเต็มเซลล์นะคะคือคนที่ทำบุญได้บุญได้กุศลมากค่ะนี่3 กันยายนนะคะเรียนเชิญค่ะ
อ มครับ เออ <chuckles> เออครับ โอ้ได้บุญนะ เออ ครับโอ้ เท่เท่ ครับ กลับมาก็หมดเวลาพอดีนะครับคุยขโมงบ่าย3 โมงวันนี้เราจะลาด้วยภาพข่าวดีๆนะครับบรรยากาศที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่ช่องบกอุบลราชธานีนะครับ ที่เมื่อวานนี้ท่านพลตรีณัฐอินศรีอินครับรองแม่ทัพภาคที่2นะครับลงพื้นที่ให้กำลังใจกับบรรดาทหารที่อยู่แนวหน้าครับจัดเลี้ยงหมูกระทะ
โอ้โห
200 ชุดได้รับการสนับสนุนจากหลวงตาสินทรัพย์ประธานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วยความห่วงใยลากันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ